หัวข้อของงานเนี่ยที่เราจะจั่วเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะเป็น เรื่องเงินเงินนะ ของฟรีแลนซ์ ที่ไม่เคยเข้าทำงานในบริษัท แม้แต่ครั้งเดียว อันนี้ไม่ใช่การ มาทำเป็น side hustle แบบเป็นงานเสริมหารายได้เพิ่มเดือนละ หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท สี่พัน บาท อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้คือผมหมายถึงว่าเรากำลังจะ พูดคุยและเจอกับคนที่ทำงานแบบเป็นโปรเจกต์ ผมพูดถึงเงินหลักหมื่น เงินหลักแสน และบางคนก็อาจจะเป็นเงินหลักล้าน ทุกครั้งของการเริ่มคลิป เราจะต้องทำการซับหน้ามัน อยากจะ ละลายพฤติกรรมทำให้เราเนี่ยรู้สึกรีแลกซ์แล้วก็รู้จักกันมากขึ้น วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาประชาสัมพันธ์ แล้วก็ รวมไปถึงมีการ อธิบายถึงกิจกรรมที่เรากำลังจะจัดขึ้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหน้าเนี่ยเราจะมีกิจกรรม Coffee Talk ซึ่งจะมีการ เชิญ ฟรีแลนซ์คนหนึ่ง ที่คนคนนี้ มี เรียกว่ามี เอฟ ซี ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นคนที่เขียนคอนเทนต์ได้เก่งทำเพจ ถ้า search เกี่ยวกับการทำ CG หรือมายาเนี่ยจะต้องเจอเขาแน่นอนนะ ก็คือ น้องฟิล์ม นะน้องฟิล์ม จากเพจ sarafilm เราจะมีการจัดกิจกรรม แล้วเราก็จะทำเป็น Coffee Talk เล็กๆ โดยที่เจ้าภาพของงานเนี่ยก็คือ techdata เจ้าเก่าผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้เรามาดูกันก่อนว่า Coffee Talk ตรงนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง มันมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วหัวเรื่องที่เรานำมา จัดเอามาพูดคุยเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาทำหน้าที่เป็น ผู้ให้ข้อมูล บวกกับผมจะเสริมความรู้ให้กับท่านที่ได้เข้ามาดูคลิปของผมด้วยนะครับ จากการประชุมแล้วคุยกันว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างที่น่าจะช่วยทำให้เป็นการ educate คนที่ทำงานเนี่ยให้สามารถที่จะทำงานได้ดีขึ้น เราก็เจอแล้วว่าเรื่องในวันนี้ที่คนรุ่นใหม่กำลังสนใจ วัยรุ่นคนทำงานกำลังสนใจคือ การหารายได้ การหาเงิน การทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยสามารถจะรับงานในราคาที่ดีขึ้นนะ เสริมความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการทำงานทางด้าน CG และ วี เอฟ เอ็กซ์ พอโจทย์มันเป็นแบบนี้ปุ๊บ เรามีการประชุมพูดคุยกันเนี่ย แล้วเราก็ได้เจอสิ่งที่น่าสนใจ ตัวผมเองเนี่ย ได้เริ่มเข้ามาทำงานทางสาย CG VFX โดยการเริ่มที่บริษัท ผมใช้เวลาทำงาน อยู่ในบริษัท ประมาณ สาม แห่งเนี่ยห้าปี นิดๆ จากนั้นผมออกมาเผชิญโลกกว้างนะทำอะไรมากมายข้างนอก แต่ รากฐานของผมเป็นการเรียนรู้ที่เกิดจากการที่เราไปทำงานในบริษัท คุณฟิล์มเนี่ยเขาไม่ได้ ทำงานในบริษัทมาก่อนนะ คือคุณฟิล์มเนี่ยเขาจบมาเนี่ยแล้วเขาก็เริ่ม continue ทำงานทำคอนเทนต์ทำเพจ ทำงานสร้างชื่อ นะสร้างความน่าเชื่อถือของตัวเองขึ้นมา ตั้งแต่แรกนะดังนั้นเนี่ยผมจึงเห็นว่าคนที่ไม่เคยทำงานอยู่ใน industry เลย แต่สามารถจะประกอบอาชีพหลัก รวมถึงเป็นอาจารย์ด้วยในวันนี้นะ เฮ้ยเรื่องราวนี้น่าสนใจมาก มันน่าจะเป็นความรู้ที่จะช่วยคนอีกหลายคนได้แน่นอนนะเพราะเพราะว่าผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งของคนที่เข้ามาทางด้าน CG VFX เนี่ย จะเคยเริ่มงานในบริษัทก่อน นะดังนั้นเขาก็จะถูกปรับพื้นฐานแล้วเขาก็จะมีความเชื่อมี mindset มีการพัฒนาตัวเองเนี่ยในแบบหนึ่ง แต่คนที่อยู่ในเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งเนี่ยเขาก็จะต้องมี เหมือนเป็น secret sauce ของเขาในแบบที่ต่างออกไป ซึ่งถ้าเกิดเราได้มีการมาฟังแลกเปลี่ยนหรือว่าพูดคุยถามคำถามเนี่ยมันจะเกิดเป็นการบูรณาการเกิดเป็นความรู้ใหม่ๆ ที่ทุกๆคนจะเอาไปใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะนี่คือหัวข้อและนี่คือสาระสำคัญที่เราจะเอามาทำในกิจกรรม Coffee Talk ที่ถูกจัดขึ้น ผมก็จะไปร่วมพูดคุยด้วยในเรื่องของ การหาเงิน การเรื่องของราคา การหาลูกค้า การทำ marketing อะไรอย่างเงี้ยนะเอาเป็นเรื่องที่เราใช้มาในการประกอบอาชีพของเรา แล้วแน่นอนทางฝั่งของ guest ที่ คุณฟิล์มเนี่ยเขาก็จะมาแชร์มาพูดคุยมาร่วม discuss ในเรื่องนี้เช่นกันนะอันนี้เป็นอีเวนท์ที่ดีมากน่าสนใจมากนะครับ ทีนี้เราไปดูกันหัวข้อของงานเนี่ยที่เราจะจั่วเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะเป็น เรื่องเงินเงินนะ ของฟรีแลนซ์ ที่ไม่เคยเข้าทำงานในบริษัท แม้แต่ครั้งเดียว เขาเข้ามาทำงานตรงนี้ได้ยังไง มารู้จักได้ยังไงเรียนอะไรมา แล้วไปหาลูกค้าได้ยังไงทำราคายังไง ใช้เวลานานไหมกว่าที่จะ เริ่ม settle down เจอจุดที่พอดี แล้วไหนจะไปเป็นอาจารย์สอนอีกนะผมว่ามันมีหลายอย่างที่น่าสนใจมาก แล้วผมก็สนใจที่อยากจะรู้เช่นกัน กิจกรรมในครั้งนี้เราเน้นเป็นอย่างยิ่งถึงการยกระดับฟรีแลนซ์หรือคนที่ต้องการจะเข้ามาทำงาน นะ ย้ำเลยนะว่าคนที่ต้องการจะเข้ามาทำงานในเชิงพาณิชย์ เพื่อทำงานเพื่อได้เงินเป็นก้อนทำโปรเจกต์เป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อน นะอันนี้ไม่ใช่การ มาทำเป็น side hustle แบบเป็นงานเสริมหารายได้เพิ่มเดือนละ หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท สี่พัน บาท อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้คือผมหมายถึงว่าเรากำลังจะ พูดคุยและเจอกับคนที่ทำงานแบบเป็นโปรเจกต์ ผมพูดถึงเงินหลักหมื่น เงินหลักแสน และบางคนก็อาจจะเป็นเงินหลักล้าน ผมกำลังแสดงให้เห็นถึงความชัดเจนของเรื่องที่เราจะพูดคุยและความเชื่อที่เรา ใช้และปฏิบัติ เราจะยกตัวอย่างให้ฟังว่า ลูกค้าที่ผมผ่านมา ผมทำงานประมาณไหนยังไง ลูกค้า แต่ละสเกลเนี่ยมีความต้องการที่เราจะเข้าไปช่วยโซลช่วยทำให้เขาเนี่ย มันเป็นลักษณะยังไง งานที่มีมูลค่า อาจจะเป็นเริ่มหลักหมื่น แล้วไปงานที่มีมูลค่าเป็นหลักแสนเนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างกัน รวมไปถึงเรื่องที่สำคัญที่สุด ผมคิดว่าในยุคนี้เนี่ย เทคโนโลยีเนี่ยเป็นสิ่งที่มัน dominate นะใน ทุกๆสาขาอาชีพนะเราเห็นเทคโนโลยี เอ ไอ มากมายที่มันดูน่าสนใจ ณ จุดนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้เอาดิจิตอลเทคโนโลยีเนี่ย เข้ามาผสานบูรณาการ ช่วยกันกับเครื่องมือหลักของเรา ผสานกันออกมาสร้างเป็นงานในรูปแบบใหม่ นะไม่ใช่เพียงงาน output ที่มันจะออกมาในรูปแบบใหม่ แต่ว่า กระบวนการเองก็เช่นกัน และในวันนั้นเองเนี่ยผมก็จะได้มา พูดแชร์เกี่ยวกับเรื่องของการมองกระบวนการทำงาน กระบวนการจ้างงาน นะกระบวนการ ทำราคานะหรือว่ากระบวนการสร้าง value ในรูปแบบใหม่ นะผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างหนึ่ง สมัยก่อนเนี่ย งานเนี่ย มันจะต้องถูกตีราคานะ อย่างเช่นว่าบริษัทหนึ่งมีความต้องการที่จะทำงานแบบนี้ บริษัทก็บอกว่าอ่ะ พี่พรช่วยตีราคางานนี้ให้หน่อย งานเนี้ยทำประมาณเนี้ยกี่บาท หลายครั้งที่ผมตีราคาไปนะฮะตามความเป็นจริง พอลูกค้าได้ budget ไปเนี่ย ลูกค้าบอกว่า เฮ้ย เขาอยากได้งานนี้เขาอยากทำงานนี้ แต่ว่า เขาไม่รู้ว่างานนี้ มันต้องใช้ budget มากกว่าที่เขามี นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราคุยกันแล้วเราคุยกันถูกคอเนี่ย ผมก็จะบอกลูกค้าว่า อ่ะเอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเรียกว่ามีความตั้งใจจริงๆที่อยากจะทำงานไอเนี่ยขึ้นมาเพื่อเพื่อแบรนด์ของคุณเนี่ย เอาอย่างนี้ไหมครับลองไปคำนวณไปแบ่ง budget เลยนะคุณไปคุณไปคำนวณมาเลยนะเสร็จแล้วเนี่ยคุณลองดูว่า budget ที่คุณจะมีเพื่อใช้ในการทำสิ่งเนี้ยซึ่งมีความสำคัญประมาณเนี้ย คุณมี budget ตรงนี้เท่าไหร่ เสร็จแล้วเนี่ยเอา budget เนี่ยโยนมาให้ผม เสร็จแล้วเนี่ยผมจะคำนวณในวิธีการที่สอดรับในไทม์ไลน์ที่สอดรับ นะพบกันคนละครึ่งทางนะเพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าได้ด้วย ตอบโจทย์ผมได้ด้วยนะเพราะหลายครั้งเนี่ย ลูกค้าก็ไม่รู้ว่าผมผ่านอะไรมา ผมก็ไม่รู้ว่าลูกค้าผ่านอะไรมา เราไม่ใช่คนคุ้นเคยกัน ดังนั้นหลายครั้งเนี่ยการ เสนอราคาไปเลยโพ่งๆเนี่ยมันอาจจะเป็นวิธีที่ใช้ไม่ได้กับงาน CG VFX แบบที่เราทำเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าถ้ามันเป็นช็อตแบบนี้ ห้าหมื่น ถ้ามันเป็นช็อตแบบนี้ เจ็ดหมื่น มันบอกไม่ได้ครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันจะมีการเพิ่ม ในระหว่างที่เรากำลังทำงานด้วยซ้ำไป อย่างเช่นกระบวนการตรงนี้เราตกลงกันที่ราคา สี่หมื่น บาท แต่พอเราลงไป work จริงๆเนี่ยเราเราพบว่ามันมีงานบางส่วนที่มันจำเป็นที่จะต้องใส่เข้าไป เพื่อให้ตัวชิ้นงานเนี่ยมันตอบตาม objective นั้นๆ ดังนั้นเนี่ยมันมีความจำเป็นที่จะต้องใส่เพิ่ม ความจำเป็นที่จะต้องใส่เพิ่มเนี่ยมันก็ต้องตามมาด้วย cost ที่มันจะต้องถูก add เพิ่มนะครับ ดังนั้นหลายครั้งทำงานไปเนี่ยมันจะมีการ เรียกงบเพิ่ม เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะ ไอ้นี่ไม่ได้ต่างจากการทำธุรกิจเลย เราถึงต้องมีเงินทุนสำรองนะครับ เพื่อที่บางครั้งเนี่ยเราจะต้องใช้เงินทุน เรียกว่าเป็นเงินทุนฉุกเฉินแล้วกัน ใช้ในการเข้าไปบริหารจัดการให้กระบวนการงานตรงนั้นเนี่ยมันเสร็จสิ้นออกมาได้นะครับ หลายครั้งเวลาผมทำงานกับลูกค้าที่เข้าใจเนี่ยผมสามารถที่จะ quote ราคาในราคาที่ลูกค้า คาดหวัง เพราะว่าเราเรามีความคุ้นชินเราเข้าใจเราทำงานกันมานานเนี่ย งานแรกอาจจะตะกุกตะกากหน่อย งานสองอาจจะดีขึ้นมาหน่อย แต่ว่าถ้าทำไปสักเป็นงานที่สิบแล้วเป็นลูกค้าประจำเนี่ย ลูกค้าเนี่ยเขาจะบอกผมว่า พี่เอาแบบเดิม นะพี่งานนี้เป็นแบบนี้เอาแบบเหมือนตอนนั้นนะ อันนี้ใช้ไปประมาณนี้ได้ไหม นะฮะเราจะเริ่มจูนเข้าหากัน อันนี้คือสาเหตุที่ผมเนี่ยไม่ได้รับลูกค้าใหม่เลย ผมว่าน่าจะมีสักห้าปี ผมทำแต่กับลูกค้าเก่าอย่างเดียว แล้วก็เลือกทำกับคนที่ว่าเขาให้โอกาสเราทั้งในแง่ของเงิน และให้โอกาสเราในแง่ของงานนะฮะเราจะไม่ได้ ลูกค้าทั้งหมด ผมอยากรับคุณทั้งหมด โอเค ผมอยากได้ตังค์จากคุณทั้งหมด แต่ว่าผมไม่ได้อยากจะมี relationship หรือว่ามี process ร่วมกันกับคุณทั้งหมด เพราะว่าบางครั้งเนี่ย culture การทำงานของเราเนี่ยมันไม่อะไรกัน มันไม่สอดรับกัน มันจะทำให้การทำงานเนี่ยจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่แย่ ดังนั้นผมจะ ผมจะไม่ทำกับงานลักษณะนั้น แต่ประมาณช่วงตั้งแต่เดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยผมกลับมาดูในเรื่องของการรับงานผลิตอีกครั้งหนึ่ง จึงมีบริษัทหลายบริษัทติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะผมเจอคนแบบดีๆ มากมายที่เข้ามาพูดคุย แล้วก็บางคนเนี่ยก็มีโอกาส develop ต่อ แต่บางคนเนี่ยผมก็ต้อง cancel ไป อันนั้นก็เป็นเพราะว่าเหตุผลตรงนี้ครับที่ผมกำลังบอกอยู่ว่าในท้ายที่สุดตัวเราเองเนี่ยเราจะหา condition ที่ใช่สำหรับเราในการทำงาน เราจะหา budget ที่ใช่นะเราเราจะใช้วิธีการจัดการ budget แบบใด แล้วก็เราจะหารูปแบบการจ่ายเงินในรูปแบบที่รับกับเรานะครับ เพราะอะไรครับ มันจะมี case study อยู่เคสหนึ่งในปี น่าจะเป็น สองพันสิบเอ็ด นะฮะ บริษัท Visual Effect ยักษ์ใหญ่ของโลกที่ทำหนังบล็อกบัสเตอร์เนี่ยกว่า สองร้อยห้าสิบ เรื่องนะใน portfolio ของเขา ล้มละลายนะครับหรือ bankrupt นะครับ เหตุการณ์นั้นเนี่ยมีสารคดีด้วยนะครับ มันชื่อสารคดีว่า Life After Pi เป็นของบริษัท Visual Effect ที่ทำหนังเรื่อง Life of Pi นะครับ หนังเรื่อง Life of Pi เนี่ยหลายคนจะจำได้กับช็อตของเสือ เสือที่อยู่ในเรือนะ เสือเนี่ยเป็น CG แล้วก็หนังเรื่องนั้นได้รับรางวัล Best Visual Effect นะครับในงานเป็น Oscar nominate นะครับ ซึ่งคือรางวัลว่าบริษัทของคุณเนี่ยคือที่สุดคือ number one ในปีนั้น ที่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แต่หลังจากนั้นมายังไม่ทันจะจบงานเลยนะครับ บริษัทนี้ถูก announce ว่า bankrupt หรือว่าล้มละลาย ผมก็ได้เข้าไปหาข้อมูล research ต่างๆ มากมาย เพื่อหาคำตอบว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ แล้วก็ไปเจอต้นตอของปัญหาว่ามันมาจากรูปแบบของ payment การจ่ายเงิน รูปแบบของงานที่เป็นลักษณะของงานเหมา ดังนั้นเนี่ยผมจึงไปทำการบ้านอยู่พักหนึ่งเลยกับทั้งทางของ techdata นะครับของพี่thavat bundit นะครับ ที่ได้ช่วยมาให้มาแชร์เรื่องประสบการณ์และแชร์มุมมองกับผม ผมได้เอาสิ่งที่ผมทราบเนี่ยไปลองคุยกับเพื่อนร่วมชะตากรรมของผมก็คือผู้ประกอบการที่ทำบริษัทที่รับผลิตนะครับ แล้วผมก็ได้เอาเรื่องนี้ไปคุยกับรุ่นน้อง artist รุ่นใหม่ไฟแรงที่เป็นเป็นคนทำงานที่เป็นตัว key man ของในบริษัทดีๆเนี่ยผมก็ได้เจอคำตอบหลายอย่าง และผมจะเอาสิ่งเหล่านี้มาเล่าให้ท่านฟังในงานวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับว่าเราเนี่ยเห็นแล้วใช่ไหมว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยคนที่เป็น artist ระดับโลกในแบบที่เป็น role model ของเรา หรือเป็นคนที่เราอยากเป็นเนี่ยเขาต้องเผชิญกับคำถามในช่วงที่เขาอยู่ในวัย น่าจะเป็นจุดสูงสุดแล้วฮะวัยที่เขาควรที่จะ stable แล้วอะแต่ว่าเขาส่วนหนึ่งเนี่ยเขาต้องเผชิญกับคำถามว่าผมสงสัยเหลือเกินว่าสิ่งที่เราทำเพื่อเปลี่ยนโลกโดยการใช้งาน Visual Effect สิ่งที่เราทำมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี มันเป็นสิ่งที่ผิดหรือเปล่า คือคำพูดนี้เป็นคำพูดของเจ้าของบริษัทนะนะครับ บริษัทแห่งนั้นนะครับ ซึ่งมันอยู่ในตอนต้นของสารคดี Life After Pi แล้วผมดูสารคดีนี้แล้วผมรู้สึกเลยว่า คนคนหนึ่งซึ่งถือว่าเป็น pioneer เป็นนักบุกเบิก สร้างหนังเรื่อง Babe อย่างเงี้ยทำหมู CG อย่างเงี้ยคือคนที่เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทที่ยิ่งใหญ่ได้รางวัลมาขนาดนี้ทำหนังมาขนาดนี้ เขาถึงกับพูดคำนี้ว่าสิ่งที่เขาทำมาตลอดชีวิตของเขาเนี่ยคือสิ่งที่ผิดหรือเปล่า นะฮะ ผมดูเนี่ยแล้วผมเนี่ย stun เลยว่า มันไม่ผิดแน่นอนครับ มันไม่มันไม่ผิดแน่นอนแต่มันต้องมีบางอย่างที่เป็นปัญหา แต่สิ่งที่พวกเขาทำที่เป็นตำนานน่ะ ไม่ผิดแน่นอนเพราะนั้นเพราะนั่นไปก่อร่างสร้าง inspiration ในใจสร้างงานสร้างคนรุ่นใหม่สร้างอีกหลายๆบริษัทที่เป็นเบอร์ต้นของโลกในวันนี้น่าจะถูก inspire มาจากบริษัทนี้แหละ นะครับแล้วผมก็ได้ รวบรวมข้อมูลและประติดประต่อ กันจนเริ่มเจอว่าเพื่อนๆ artist ครับหรือว่าฟรีแลนซ์ที่กำลังทำงานในวันนี้ครับ ปัญหาที่ท่านเจอเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในเรื่องของเงินการทำราคาการจ่ายเงินทุกๆอย่างเนี่ย มันแก้ได้ครับมันแก้ได้ครับแล้วถ้าเกิดว่าท่านอยากที่จะลองนะครับท่านอยากที่จะลองแก้ท่านอยากที่จะมาเรียนรู้นะครับกับผมกับคุณฟิล์มกับ techdata นะครับกับงานที่เราจะจัดเนี่ย ขอให้ท่านมาครับท่านมาแล้วเรามาร่วมแชร์กันนะท่านลองบอกว่าวิธีที่ท่านทำอยู่เป็นยังไงจริงอยู่ว่าเราเป็นตัวแทนเป็นผู้จำหน่ายซอฟต์แวร์ Autodesk Maya นะครับแต่สิ่งที่เราอยากจะเป็นมากกว่านั้นคือ เราอยากจะทำให้คนที่ใช้ Autodesk Maya นั้นสามารถที่จะสร้างรายได้ที่ดีได้นะครับดังนั้นนี่เป็น vision นะครับที่กัปตันเรือของเราเนี่ยบอกมาว่าเราอยากจะช่วยยกระดับให้คนทำงานเนี่ยในทุกระดับเลยสามารถที่จะไปเจอโอกาสที่ดีกว่าเดิมได้จะทำยังไงนะ Right CG นะมาช่วยกันหน่อย sarafilm นะมาช่วยกันหน่อยมาช่วยกัน discuss มาลองคุยกันผมว่ามันจะต้องมีวิธีที่เราทำได้รอคอยนะครับงานวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหน้านะครับแล้วเจอกันแล้วเรามาลองคุยเป็น Coffee Talk แบบเบาๆกันในวันนั้นนะครับเรื่องลิงก์ของการลงทะเบียนหรือว่าการงานจะจัดที่ไหนเวลาใดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งแต่ในเบื้องต้นสิ่งที่เราจะคุยกันมันคือเรื่องพวกนี้โฆษณาไว้ก่อนเพื่อว่าถ้าใครสนใจนะท่านทำตัวให้ว่างเตรียมตัวที่จะมาเจอกันน่าจะเป็นเวลาตอนบ่ายนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงกำหนดการที่แน่นอนผมจะเอามาแปะไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นี่คือสิ่งที่เรานำมาฝากแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับ อันนี้เป็นกาแฟเอธิโอเปีย ซึ่งกาแฟเอธิโอเปียเนี่ย ก็เรียกว่าเป็น พื้นที่ที่มีความขึ้นชื่อในเรื่องของกาแฟ ลึกลงไปกว่าการเป็นกาแฟของที่ไหนที่มันจะมี character บางอย่างที่โดดเด่นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ การกำหนดว่ากาแฟนั้นเนี่ยถูก blend หรือว่ากาแฟนั้นเนี่ยเป็น single origin single origin เนี่ยก็แปลว่าสายเลือดแท้อ่าอย่างนั้นก็ได้สายเลือดแท้คือมันมันเป็นพันธุ์เดียวอ่ะมันคือสายพันธุ์เดียวมันไม่มีการ blend กับสายพันธุ์อื่น นะครับเขาเรียกว่า single origin ดังนั้นไอสายเลือดแท้เนี่ยมันก็คืออะไร เรากินเข้าไปเนี่ยเราจะได้รับรู้รสของ ความ เป็นจริงแท้ของสายพันธุ์นั้นๆ อย่างเอธิโอเปีย กาแฟเนี่ย นิยมนะครับเอามาทำเป็นอเมริกาโน่หรือว่าฟิลเตอร์คือกาแฟ drip เพราะว่ามันจะให้ความสดชื่น มันจะมีรสชาติออกไปในทางของผลไม้ ความ bright สว่าง fruity หรือว่า acidity คือมีความเปรี้ยวนะครับ ในขณะเดียวกันมันจะยังมีความหวานของกาแฟ ถ้าเกิดเราดูกราฟของรสชาติที่พุ่งขึ้นก็คือมันจะเปรี้ยวฟุบ แล้วมันจะลงวุบลงมา balance แล้วก็จะตีกลับขึ้นมาหวานปลายนิดนึงจึ๊บ แต่ก็ยังมีรสขมของกาแฟที่เลี้ยงอยู่ นะครับ อยู่ด้านล่างอยู่โซนล่างรสเปรี้ยวจะวิ่งอยู่โซนบน แล้วก็ลงฟุบหายไปแล้วก็จบด้วยรสกาแฟ กราฟจะขึ้นอย่างนี้ฟุบแล้วมันก็จะฟุบแบบนี้นะฮะ เป็นไงฮะ ดูเวอร์ดีไหมฮะ